สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดดีๆต้อนรับเข้าสู่ช่อง LISA yaah Very VIP แอดสิงแจ๋วมาแล้วครับเพื่อนๆต้องบอกเลยว่าเกิดเป็นเลลลี่นี่มันสนุกจังเว้ยเพราะตอนนี้พวกเรามีเรื่องมาให้ลุ้นตื่นเต้นกันอีกแล้วค่ะ เมื่องาน Golden Globes หรือหนึ่งในงานประกาศรางวัลของวงการภาพยนตร์และโทรทัศน์ที่ใหญ่ที่สุดของฮอลลีวูดเป็นรองก็เพียงจากงานออสการ์เท่านั้น Golden Globes งานที่เหล่าคนดังระดับโลกจำนวนมากไปเข้าร่วมและร่วมเดินพรมแดง ซึ่งทางงานเขาก็ได้ออกมาประกาศรายชื่อซีรีส์ที่ได้เข้าชิงรางวัลในปีนี้ และปรากฏว่าซีรีส์ The White Lotus ที่น้องลิซ่าได้ร่วมแสดงนั้น ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Best Drama Series Award จาก Golden Globes ค่ะ นอกจากนี้ยังได้เข้าชิงรางวัลสาขาอื่นๆอีกมากถึง 6 รางวัลกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งทางด้าน WME หรือเอเจนซี่ที่ดูแลงานด้านการแสดงของน้องลิซ่าก็ได้ออกมาแสดงความยินดีกับนักแสดงทุกคน รวมถึงน้องลิซ่าของพวกเราอย่างเป็นทางการในฐานะดาราท่านหนึ่งจากบทบาทของน้องมุกใน The White Lotus Season 3 ด้วยนะคะ ส่วนทาง The Lead Company PR Agency ที่คอยดูแลภาพลักษณ์และกลยุทธ์สื่อ รวมถึงจัดการสื่อสัมพันธ์ให้กับน้องลิซ่า ก็ได้มาอัปเดต Instagram ว่า Congratulations to our Golden Globes nominees ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าชิงรางวัลของพวกเราทุกคนในงาน Golden Globes แล้วท่ามกลางรูปของนักแสดงมากมายผู้มากความสามารถนั้น มันก็มีรูปของน้องลิซ่าอยู่ตรงนั้นด้วย แถม The Lead ยังลงสตอรี่อีกทีไปอีก โอ้ยมันเลิศเลยล่ะ ส่วน account ค่ายของน้องลิซ่าเอง We Are Loud ก็ได้ออกมา repost อัปเดต IG Story ว่าขอแสดงความยินดีกับลิซ่าและทีมงานนักแสดงทั้งหมดของ The White Lotus สำหรับการได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Golden Globes อันน่าตื่นเต้น นี่แอดว่าน้องลิซ่าน่าจะไปเข้าร่วมงานแล้วล่ะเพราะทุกคนทั้งค่ายน้องลิซ่าเอง บวกกับเอเจนซี่ต่างๆที่น้องลิซ่าอยู่ ต่างออกมาแสดงความยินดีกันแบบรัวๆแบบนี้ แอดว่าน้องต้องไปแน่ๆและเพื่อนๆล่ะคิดว่าน้องจะไปไหมก็เม้นมาแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ น้องลิสของพวกเรานี่ไม่ใช่แค่เลิศเลิศเชิดเชิดตัวแม่ไปวันๆนะ แต่น้องยังฉลาดมากๆอีกด้วย ความทรหดอดทน อุปสรรคต่างๆที่ผ่านมา มันหล่อหลอมคนคนนี้ให้เติบโตมาอย่างดีจริงๆ แล้วก็ไม่ผิดเลยที่น้องลิซ่าตัดสินใจเลือกไปออดิชั่นเล่นซีรีส์เรื่อง The White Lotus เห็นไหมว่ามันปังมากจริง น้องตั้งใจเลือกซีรีส์นำดี และตั้งใจพิสูจน์ฝีมือของตัวเองในอีกด้านอีกด้วย แถมล่าสุด จากความนิยมของผู้ใช้งาน IMDb ซึ่งเป็นหนึ่งในเว็บไซต์อ้างอิงด้านหนังและซีรีส์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดที่ผู้ใช้ทั่วโลกสามารถให้คะแนนรีวิวได้ ปรากฏว่า The White Lotus คืออันดับหนึ่งของ 10 อันดับซีรีส์ที่ดีที่สุดของปี 2025 กันไปเลย เย้เย้เย้ อ๋อไม่อยากจะคิดเลยว่าไทโก้ที่กำลังจะมา มันจะดังเปรี้ยงปรังมหาศาลกว่านี้ขนาดไหนรอทุกคนต่างรอดู และอยากเห็นลิซ่าเล่นหนังแอคชั่นมันดุเดือดจัดเต็ม อยากเห็นลิซ่า part โหดสะใจในแบบเท่สุดๆไหนจะความสมจริงและเทคนิคการถ่ายทำนั้นอีกล่ะ มันต้องสนุกแน่ๆเลย โอ้ยฉันอยากดูแล้ว และในส่วนของตลาดการท่องเที่ยวของประเทศไทย ที่ยังไม่ทันผ่านข้ามปี ทุกคนก็เริ่มคึกคักกันสุดๆ กับการต้อนรับการมาเป็น Amazing Thailand Ambassador ของน้องลิซ่าทูตนางฟ้านางสวรรค์แห่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยประจำปี 2569 และน้องลิซ่าก็ทำเอาประเทศไทย กลายเป็นหมุดหมายสำคัญของนักท่องเที่ยวทั่วโลกกันไปเลย โดยข้อมูลจาก The Data Hub บอกว่า Bangkok Thailand คือจุดหมายปลายทางที่ถูกจองมากที่สุดในปี 2026 และจากข้อมูลของ CEO World Magazine ก็ได้บอกว่า Thailand คืออันดับหนึ่งของ Best Countries to Visit in Your Lifetime ประเทศไทยคืออันดับหนึ่งของประเทศที่ควรจะไปให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ ว้าวกระแสตอบรับมันร้อนแรงแบบขั้นสุด ปังทั่วโลกของจริง ฉันตื่นเต้นมากกับแคมเปญ Amazing Thailand ในปีหน้ามากๆ พวกเราจะมีน้องลิซ่าที่เป็นถึงซูเปอร์สตาร์ระดับโลก มาเป็นทูตถ่ายทอดความสวยงาม ความมีเสน่ห์ความน่าประทับใจของประเทศไทย ไปสู่สายตาชาวโลก โอ้โหมันเวอร์มาก เป็นอะไรที่ยิ่งกว่าซอฟต์พาวเวอร์ฉันรับประกันได้เลยว่า ประเทศไทยจะต้องยกระดับความเป็นผู้นำทั้งในด้านวัฒนธรรม ด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ทุกอย่างจะถูกกระตุ้น ทุกคนจะต้องได้รับความอบอุ่น ทั้งคนไทยเองและคนต่างชาติจะต้องได้มาสัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ๆ ที่น่าหลงใหลในแบบที่โลกอื่นก็เทียบเทียมมิได้ มันสุดยอดไปเลยลิซยา ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมและการสมัครสมาชิกช่องรวมถึงกด Super Thanks เพื่อเลี้ยงกาแฟแอร์และทีมงานด้วยนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ และกด subscribe เพื่อเพื่อนๆ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี เฮงๆ ปังๆ ทั้งวันเลย แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้ามีความสุขกันมากๆค่ะ รักรักรักบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking.